ตายสักทีไว้ ไอ้ เป็น วะ อะไรวะหล่นเฉยเลยอ่ะโดนหัวไปเม็ดนึง อุ้ย ไอ้บ้า
I can't let you in, I'm sorry to break the. Okay, they still up in that beta stage. This should go and wake 'em up. 204 saving grace, I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when Ali catch a major buzz. Hundreds too fresh to cut.
กูได้ปืนแม่งเสือกมีโคโน่ ชอบเลย โอ้จะ 6,200 อยู่แล้วจะ 6,200 อยู่แล้วก็ดูตาเดียวก็ 6,200 แล้ว บ้า ไอ้บ้ามีคนอีกแล้ว กูเข้าไปเอาลูกซองก่อนดีกว่าวะ ไอ้ เป็น วะ อะไรวะแม่งเป็นสองรอบแล้ว แม่กูจะโอ้โหอะไรวะ
ทันแล้วว่า
โอ้ โอ้โหไม่ไหวอะ ล่างบนเลย หัวแคนยูเค
หัวแคนดูคี
เนี่ยน่าจะแกนแหละ
อืมตึงแหละ
โอ้สแนปหาพ่อมึงเหรอ
ต้องปากอะไรมาเลย
อ๋อไม่เล่นมาเลยดู
เฮ้ย
เลยไม่
ไอ้บ้าเอ้ย อะไรอ่ะกำลังจะดันมันเลย โอ้ เกิน ไอ้บ้าเอ้ย ตายเลยคุณดู อย่างชอบเลยอะครับ
อยากเล่นด้วยจังครับ
ขอบคุณ20 ดาวครับพี่ไม่ได้เปิดเล่นกับคนดูนะครับ มีคนอยู่บนหัวเราฮะ ไอ้บ้าเอ้ยยิงไม่โดนว่ะ ตายสักทีไว้ อะไรของแม่งวะ ไอ้บ้าเอ้ยมันอยู่ด้วยกันไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโซโล่อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเล่นโซโล่หรือเล่นดูโอเนี่ยฮัลโหล แตกไปหนึ่ง เอ้าอะไรเนี่ยมีโอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ค้างมันค้างมันค้างคนดูขอโทษด้วย stream มันค้างครับ พี่เอ็มทำไม่เป็นเหมือนกันอุ้ยอุ้ย ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห อะไรวะ
เจ็บเจ็บ
โอ้ บวกศูนย์อีกแก ไอ้บ้าเอ้ย มันเล่นบาเลตว่ะ อย่างเวอร์บางขายถั่วได้เยอะกดซับให้เลยอ่ะ โอ้โหไม่หล่นในบ้าเอ้ย ไม่หล่นเฉยเลยอ่ะโดนหัวไปเม็ดนึง อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยกูสารแอบตรงนู้นมาเจอตรงนี้อีกไอ้วอสี่ลูก เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
M60
อุ้ยกูได้บาเลตมาหนึ่งกระบอกแล้ว เขาไปตรงไงเขาไป
เฮ้ยบ้าเลย
โอ้ไม่มีบาเลตเลยในเนี่ย
เฮ้ยป๋า ป๋าปืนรูดป๋า เฮ้ย สวยพี่ ไอ้บ้าเอ้ยตกใจปืนรูดละ M60 แม่งยิงแม่งเดินอืดด้วยอ่ะ พี่กำลังมีตัวมา พี่เอ็มดาวข้างหน้าดาวข้างหน้าดาวเดี๋ยวนี้เลย เอ็มได้ก่อนพี่เอ็มได้ก่อน โอเคโอเคพี่มาละอ้า
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่แกผมยิงดาวไว้ด้วย โอ้ M60 น่ะ เป็นลิงวะพี่มาเด็ดแล้วพี่เอาให้สะดุ้ง หัวเป็นแน่ เปี้ย เดี๋ยวลง โอ้ย อ้าวอ้าว ไอ้นี่หาเรื่องอักเสบหาเรื่องอักเสบ โอ้รถทอมสันวิ่งยัดเลยวะเมื่อกี้นี้กำลังยืนยิงไกลเลย
ไอ้กูเปลี่ยนปืนผิดตลอดเลย
เข้ามาซ้อมยิงก่อนไอ้ว่า นั่น
เอ้าไอ้บ้ากูหลุดเฉยเลย อะไรวะ อะไรวะไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห เอาแล้วมันไม่เข้าไอ้กูอะ
ขอบคุณสำหรับดาว
เอาแล้วมันไม่เข้าไอ้พี่อ่ะทุกคน
สู้ๆครับพี่ชาย
อะไรวะ โอ้อะไรวะเป็นบ้าอะไรวะวันนี้กูเป็นอะไรวะ